หน่วยบ้านเรือนเคียงกัน กิจกรรมเกมการศึกษา จัดทำโดยครูบูลและครูหญิงค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูหญิงนะคะ ในหน่วยบ้านเรือนเคียงกันค่ะ กิจกรรมเกมการศึกษาค่ะ วันนี้คุณครูก็มีเกมการศึกษานะคะ จะมาให้เด็กๆเล่นเกมกัน แต่ก่อนอื่นที่เด็กๆจะเล่นเกมนั้น คุณครูก็มี วิดีโอนะคะ ออกกำลังกายมาให้เด็กๆได้ออกกำลังกายกันก่อนนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปออกกำลังกายพร้อมๆกันเลยค่ะ แล้วเราก็มาเล่นเกมกันต่อเลยนะคะ ไปเลยค่ะเด็กๆ
Kids Channel.
หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่าจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายกระทืบเท้าพลัน หากพวกเรากำลังสบายกระทืบเท้าพลัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่ากระทืบเท้าพลัน หากพวกเรากำลังสบายผงกหัวพลัน หากพวกเรากำลังสบายผงกหัวพลัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่าผงกหัวพลัน หากพวกเรากำลังสบายส่งเสียงดังพลัน หากพวกเรากำลังสบายส่งเสียงดังพลัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่าส่งเสียงดังพลัน
เด็กๆ คะ เราได้ออกกำลังกายกันเสร็จแล้ว คราวนี้เรามาทำกิจกรรมพร้อมๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมีรูปนะคะ ให้เด็กๆนับว่ารูปบ้านคุณครูมีกี่รูป ให้เด็กๆตอบด้วยนะคะ แล้วคุณครูมีรูปคนกี่รูป มีรูป รถกี่คันนะคะ เด็กๆมาช่วยกันทำการบ้านนะคะ ไปเลยค่ะเด็กๆ รูปบ้านรูปที่1นะคะ รูปที่2 รูปที่3 เท่ากับ มีกี่หลังคะ 3 ค่ะ ถูกต้องนะคะ รูปคนมี 1 มี 2 เท่ากับ 2 ค่ะ เก่งมากๆค่ะ รูปรถค่ะมี 1 เท่ากับ 1 ค่ะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้คุณครูหญิงก็ต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วคุณครูจะมีกิจกรรมมาให้เด็กๆเล่นอีกนะคะ อย่าลืมให้ผู้ปกครองถ่ายรูปหรือคลิปวิดีโอสั้นๆ ส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ วันนี้คุณครูต้องลาไปก่อนแล้วนะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ